อืมก็บอาบน้ำมัน
ย
ม
ก็แล้วเลย
ขาวกระจังถอว่าอาบน้ำแหม
บาดดูถูก
ก็ดูถูกดิจ๊ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะถึงเขาจะอาบน้ำแค่ครั้งเดียวแต่ก็อาบเป็นชั่วโมงนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
นั่งขัดขี้ใครไง
บ่เสีย
เออไม่ใช่
คาดว่าเขาไปนั่งเล่นน่ะเป็นโดนเล่นโทรศัพท์แหม
เล่นเกม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยทำแบบนั้นนอกจากจะขัดขี้ใครเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู
บอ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 
เอาตอนที่ใต้ก็กติขัดอยู่แหละที่ใคร
อืม
เอาจริงๆแล้วเป็นคนอาบน้ำหนึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วก็ขัดขี้ใคร
ฉันดูจากสภาพเอ่อตั้งหมอนเมื่อเช้าฉันรู้เลย
มะนาวไม่อาบ
อ๋อกังวลแต่ว่าอาบเนี่ย
อาจจะงง
ก็หนูไม่ค่อยอาบ
มันไม่หนาหนาวด้วยหนูเป็นหนาฝนเลยนี่ ถ้าหนาหนาวฉันพ่อเข้าใจเธออยู่ไหม
สิว่าบ่อาบกับบ่อาบสาว
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ตอนที่กลับมาจากงานตอนที่จะมากลับมาจากงานมันร้อนไงเอ้ยมันมันมันเหนื่อยไงมันอยากนอนมันก็เลยลุกไปไม่ไหวก็เลยต้องไปนอนก่อนก็เลยกลับ
อืมเอาดันไปเอาดันไปเอาเอา อืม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 
โอ้ยมื้อคืนนี่ก็มากนานแล้วก็นอน เมื่อเช้า เมื่อคืนนี่มา
เขาไม่ให้มาร์กบ่อยหน้าหน้าน่ะ
ยานบ่ขาวซะแล้ว
เป็นไร
อาทิตย์ละสองเที่ยกับพ่อ
อาทิตย์ละสองเธอกับพ่อไม่ใช่มาร์กทุกวันลูกผิวเรายังเป็นผิวเด็กอยู่เธอจะเป็นสิวก่อนได้สิบอกให้
ทำไม หรอแม่
เอาในบอกเรื่องอีหลีเป็นฐานะที่ทำมาก่อน
เหรอ
มันจะอุดตันหนู นะครับแม่เอาอุดตันตัวเวลานี้ไปแล้วหน้ามันมีเปียกๆอยู่
แม่คันเป็นสิว คันเป็นสิวมาหายาเดี๋ยวยาจะเอาเข็มแทงออกให้
ฝุ่นก็เกาะหนาก็อย่างเธอตัวเนาะ มาร์กทุกวันไม่ดีแล้วลูก
ฝุ่นก็จะเกิดหน้า
ใช่ค่ะมันอุดตันไหมครับเป็นสิวเป็นเอ็กเน่ไงคะ
โอ้ตายอุ้ยย่าเห็นไหมมัน ใสขึ้นทันทีทันใดเลย
โอ้ยนกกับผิวเบิ่งแน่ เพิ่นก็เป็นอัน เป็นเอ้าหนูกี่ปีตอนนี้
เออไม่ต้องพูดแล้ว
ย่าห้า
ไม่ไม่พอ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าพูนแม่
อย่าว่า
เป็นย่าทวด เป็นพี่หนูนะห้าสิบห้าปี ตอนนี้ ค่ะ
เป็นพี่
เออแหม่พี่แตงแหม่
ที่ว่าเขาเอาหยังใส่อันแผ่นมาเห็ดหมากสิหมากดูปะนันติ
จ้า
มันมีสารเคมีนะเธอ
เอา แล้วเพิ่นสั่งมาเห็นอย่างแล้วเพิ่นสั่งมาเห็นมาร์กเส้นไหน
มันมากได้อยู่แต่มันไม่บ่อยไม่ได้ไง
หนู
แมน
อืม
หนูไม่เคยมาร์กบ่อยเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจเรื่องทาสี
อันถ้าถ้าถ้าชอบถ้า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 ชอบทำจริงๆเนี่ยเป็นออร์แกนิกเป็นพวกว่านหางจระเข้เนี่ยได้ทุกวัน
ค่ะ
มะขามเปียก
แตงกวา
อืม
แตงกวาไปฝันเป็นเว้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 นแล้วก็เอามาแปะมา
ปีแค่ตาก็ได้เนี่ยคนเรานอนดึกปีแค่ตา
มันช่วยเรื่องอะไร
ก็ตาเธอจะได้ไม่ดำอย่างนี้ไงครับ
ก็นอนดึกทุกวันเนาะ
ก็ใช่ไงมักมันให้ความชุ่มชื้นกับดวงตาค่ะ
นี่ที่จริงมื้อนี้น่าจะนอนตะเวนได้นี่
ถามเพศสัตว์เป็นอย่างฉันเรียนมาก จะจบเอกคอม
ไปด้วยว่าซั่นเพิ่นเรียนน้ำเมา
นะ
บ่ได้เรียนน้ำเมาดอกเรียนออกก่อน
รู้ไหมทำไมถึงเดินออกก่อน กลัวเดินกลัวมีคนเดินตามหลัง
โอ้ก็เดินตามปานใดคะ
ไม่อาจจะไม่ใช่ยาก็ได้เออคิดไปเองเหรอ
อื ม
มาคิดไปเองแล้วก็ย่านเอง
มาหลอกเขาเนี่ยล่ะ
ยี่แตงตกใจง่ายมาก
โอ้ยมาตกใจง่ายนะคนนึงหันหลังเนาะไม่เห็นไผ่เนาะ
เธอรู้ไหมว่าแตงกวาอะไร
กลัวอะไรคะ
อื
เออตุ๊กแกตุ๊กแกปลอมอยู่ร้านพ่อหนิงมี
ม เฮ้ยไปซื้อมาเบิ่งเสลียว
มันมีอ่ะ ด้วยเดี๋ยวจะไปซื้อมาหลอกย่าแตง
ไม่ไม่กลัวงูนั่น
<laughs> บ่กลัว
ไม่กลัว
ก็บอาบน้ำมันก็แล้วเลย
ขาวกระจังโถ บ่อาบน้ำแหม
ป้าดดูถูก
ก็ดูถูกดิจ๊ะ
วันหนึ่งวันหนึ่งอ่ะถึงเขาจะอาบน้ำแค่ครั้งเดียวแต่ก็อาบเป็นชั่วโมงนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
นั่งขัดขี้ใครไงอยู่
บ่เสีย
ไม่ใช่
คาดว่าเขาไปนั่งเล่นน่ะเป็นโดนเล่นโทรศัพท์แหม
อืมเล่นเกม
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยทำแบบนั้นนอกจากจะขัดขี้ใครเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดู
บอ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 
เอาตอนที่ใต้กับกติขัดอยู่แหละอีกไง
อืม
เอาจริงๆแล้วเป็นคนอาบน้ำหนึ่งชั่วโมงจริงๆแล้วก็ขัดขี้ใคร
ฉันดูจากสภาพเป่าตั้งหมอนเมื่อเช้าฉันรู้เลย
มะนาวไม่อาบ
เอากังวลแต่ว่าอาบเนี่ย
อาจจะงง
ก็หนูไม่ค่อยอาบ
มันเป็นหนาหนาวด้วยหนูเป็นหนาฝนเลยนี่ถ้าหนาหนาวฉันพ่อกับใจเธออยู่แม่
สิว่าว่าอาบกับว่าอาบสาว
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ตอนที่กลับ
อืม